สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะผลฮานอยก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้เสียเส้นมากเลยนะคะเพื่อนๆแอดเสียเส้นมากเลยนะคะ แอดให้เพื่อนๆนะคะ แอดบอกว่า ไม่ต้องเอา65ใช่ไหมคะ กลับมาออกที่65นะคะโอ้เป็นลมเลยนะคะ เสียดายว่ะเสียดายมากนะคะเสียดายมากๆขออภัยจริงๆนะคะ ไม่คิดว่ามันจะมาตัวเดิมเนาะ แอดก็เลย ให้เพื่อนๆเอากันที่75 85และ86นะคะ แอดไม่เอา65ให้เนาะขออภัยจริงๆนะคะ มันกลับมาเข้านะคะในชุดนี้เนาะ โอ้เสียดายมากเลยนะคะ อ่ะในชุดวิ่งนะคะแอดให้วิ่งที่ เด่น5นะคะ รอง6นะคะ เข้าเลยนะคะ เข้าชุดเด่น และชุดรองนะคะ ส่วนพิเศษนะคะเดี๋ยวออกกันที่ปกติเนาะ เดี๋ยวเราคุยกันตรงนี้ก่อนนะคะ พิเศษนะคะ นอยพิเศษ ออกที่804นะคะข้างล่าง10นะคะ แอดให้วิ่งที่4นะคะเด่น เข้ากันไปนะคะในชุดเด่นนะคะ แต่ในชุดคู่นะคะ เราไม่มีสายศูนย์เนาะเรามีที่84นะคะ อันนี้ก็จะเป็น804เนาะ อันนี้เรามีที่84นะคะก็เลย ไม่เข้านะคะในชุดนี้ผิดกันไปนะคะ ส่วนปกตินะคะ ออกที่665นะคะข้างล่าง39เนาะ อ่ะ แอดขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ เสียหัวเนาะโอ้ไม่น่าเลยนะคะ แอดคิดว่าตัวเดิม ยังไงคงไม่มานะคะ ไม่คิดว่าจะวกกลับมาอีกตัวเดิมเนาะ ขออภัยเพื่อนๆจริงนะคะ ตัวเดิมมานะคะในชุดนี้ เสียดายมากนะคะเนี่ย แอด บอกเพื่อนๆไปเนาะว่าให้เอา75 78และ75 85และ86เนาะโอ้ขออภัยจริงๆนะคะขออภัยอย่างยิ่งเลย ขออภัยอย่างสูงเลยนะคะ อ่ะ เราจะมาเริ่มกันในวันที่8ตุลานะคะ โอ้เสียดายมากเลยนะคะขออภัยจริงๆนะคะ ขอโทษขอโพยกันเลยนะคะขออภัยนะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันที่8 63นะคะ นอย พิเศษ บวกนอยปกตินะคะ ในสูตรคำนวณนะคะเราก็จะใช้เลขนี้นะคะแอดขอเขียนเป็นปากกา สีแดงกันเลยเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นกันนะคะชัดๆเนาะ ในสูตรนะคะเราจะใช้กันที่1บวก6นะคะ ก็จะได้เป็น7 8 9นะคะ9บวก5เท่ากับ14นะคะ4 5 6 7นะคะ ในชุดนี้นะคะของเราจะได้กันที่7 8 9 4 5 6 7นะคะ ทีนี้เราก็มาดูในชุดคู่กันเลยนะคะ คู่ที่7นะคะ74 75 76และ77นะคะ ชุดที่8นะคะ84 85 86 87นะคะ ชุดที่9นะคะ94 95 96 97นะคะ นี่ก็จะเป็นในชุดนะคะของ คู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในชุดวิ่งกันต่อนะ วิ่งปกตินะคะ ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะรู้อยู่แล้วว่าตัวไหนมานะคะ มากันแน่นอน5 6 7นะคะ ส่วนวิ่ง พิเศษนะคะ 4 5 6นะคะ อ่ะ พิเศษนะคะแอดว่า มา4มา5มา6นะคะ ส่วนในชุดปกตินะคะจะมากันอยู่แล้วนะคะคือ5 6 7นะคะ แอดขอเลือกในสายที่6นะคะ เด่น6แอดคิดว่า ในชุดนี้แอดขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ9นะคะ เราจะลองกันที่9นะคะ เด่น6ลอง9นะคะ อ่ะ เราจะเด่นกันที่6นะคะลองที่9ส่วนพิเศษนะคะ จะเด่นกันอยู่ที่4นะคะ ลอง5นะคะ อ่ะ เด่น4ลอง5นะคะในชุดนี้นะ อ่ะมาดูในชุดคู่กันเลยนะคะ ในสาย6นะคะ จริงๆอยากเลือก7นะคะเพื่อนๆ แต่คิดว่ามันน่าจะมาอยู่นะคะในชุด6อ่ะแอดขอเลือกในที่นะคะ7 6ขอเลือกตัวนี้นะคะ7 5 8 6นะคะ อ่ะมันจะมี3ชุดเนาะในชุดเด่นนะคะส่วนชุดรองในสาย9นะคะ เราจะมากันที่นี่เลยนะคะ94 95 96 97นะคะ อ่ะ ที่เราจะเน้นกันนะคะ ก็จะมีสายสีเด่นนะคะคือเด่น เด่นก็คือเหลืองนะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นรองนะคะ อ่ะ นี่จะเป็นรองปกติอันนี้จะเป็นเด่นปกติก็คือสีเหลืองนะ อ่ะมาดูของพิเศษนะคะในสาย4จะมี94ด้วยนะคะเราจะเล่นกันอยู่ที่74 84นะคะและ94ด้วยนะคะ อ่ะ เพื่อนๆจะมองเห็นไหมนะแอดไปเขียนสีน้ำเงินเนาะอ่ะ นะคะ74 84 94นะคะ ในสาย5นะคะ ก็จะมีอยู่75 85และ95แอดขอเพิ่มตัวนี้ไปนะคะในสายพิเศษนะคะ เนาะ นี่จะเป็นพิเศษนะคะเนี่ย พิเศษนี่จะเป็นสีเขียวนะคะ พิเศษนะคะ นี่ก็จะเป็นในสูตรของฮานอยนะคะ พิเศษและ ฮานอยปกตินะคะ แอดก็ฝากเพื่อนๆนะคะ เนาะ ขออภัยจริงๆนะคะโอ้โห ตัวเดิมเนาะอุ้ยโทษนะคะโทษ ตัวเดิมเนาะ มันกลับมาที่ตัวเดิมนะคะ แอดขออภัยจริงๆนะคะ มันมากลับมาที่ตัวเดิมจริงๆนะคะ แอดขออภัยจริงๆนะคะ เรามาเริ่มใหม่กันในวันนี้เลยนะคะ ในวันที่8ตุลานะคะ กับฮานอยพิเศษและฮานอย ปกติเนาะ แอดก็ขอลาคลิปนี้ไปนะคะ ขอเพื่อนโชคดีนะคะ คอมเมนต์ถามไถ่ข่าวกันได้นะคะเพื่อนๆช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะฝนก็ตกนะ แอดก็ขออภัยนะคะที่ลงฮานอยไปในวันเที่ยงเนาะเพราะว่าเน็ตที่บ้านแอดล่มนะคะ ก็ไม่สามารถอัปเดตวิดีโอได้เนาะ ก็ ถ้ามันปกติแล้วนะคะเนี่ยปกติแล้วเน็ตมาแล้วแอดก็ลงกลางคืนนะคะ ก็ขออภัยที่หายไปนะ ก็ขอให้เพื่อนโชคดีนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะกดกระดิ่งนะคะ ชอบกดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมคลิป ก็ดีใจนะคะเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ แอดก็ขอลาคลิปนี้ไปนะคะ สวัสดีค่ะ